ในคราวที่แล้วมา อภิธรรมปริเฉทที่สามนี้ท่านทั้งหลายก็ได้เรียน เหตุสังคหะ นะครับ ประมวล หรือรวบรวม ธรรมที่ เรียกว่าเหตุนะครับ เพราะว่า ในปริเฉทหนึ่งปริเฉทที่สองที่ท่านเรียนมา ท่านเจอคำว่าเหตุ ในคำว่าอเหตุกจิตจิตไม่มีเหตุสเหตุกจิตจิตมีเหตุ เหตุในที่นั้นคืออะไร มาย้ำกันอีกทีหนึ่งในปริเฉทที่สามนี้ในเหตุสังคหะนี้ นะครับ เพราะว่าคำว่าเหตุนี่มีความหมายหลายอย่าง นะ ก็น่าแปลกว่าบางท่านเรียนจบ เก้าปริเฉทแล้วก็เริ่มจะเรียนคัมภีร์ใหญ่อภิธรรมปิฎก แต่พอถามว่า จิตไม่มีเหตุมีได้ยังไง ถ้าไม่มีเหตุมีปัจจัยก็ต้องเป็นอสังขตะเหมือนอย่างพระนิพพาน นะแต่ว่าจิตเป็นสังขตธรรมก็ต้องอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยทำให้เกิดขึ้น นะเมื่อเป็นเช่นนี้จิตที่เรียกว่าอาเหตุกจิตจิตที่ไม่มีเหตุไม่น่าจะมี นะถามแค่นี้งงแล้วตอบไม่ถูกซะแล้ว แสดงว่าไม่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าเหตุมาตั้งแต่ต้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นจำต้องมาย้ำกันอีกทีในที่นี้ โดยเหตุนี้ ท่านถึงได้กล่าวถึงเหตุเอาไว้ก่อนว่าความหมายของคำว่าเหตุมีหลายอย่างนะ ในนะซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัฏฐสารินี อรรถกถาอธิบายพระอภิธรรมปิฎก คัมภีร์แรกธรรมสังคณีนะครับ ได้ความว่า เหตุนั้นมีสี่อย่างคือเหตุเหตุหนึ่งปัจจัยเหตุหนึ่งอุดมเหตุหนึ่งสาธารณเหตุหนึ่ง นะซึ่งก็ได้อธิบายมาตามลำดับแล้วจนมาถึง อุดมเหตุนะครับ ย้ำได้อีกทีเกี่ยวกับอุดมเหตุนะครับ กุศลกรรมและอกุศลกรรมหน้าสิบนะครับหน้าสิบ บางท่านหนังสือดูปกสีเขียวๆนั่นมันปริเฉทสองนะนี่ก็เรียนมาถึงปริเฉทสามแล้ว กุศลกรรมและอกุศลกรรมชื่อว่าเหตุสูงสุดในฐานะแห่งวิบากของตน พูดง่ายๆว่าวิบากนี้นะครับ มีอะไรเป็นเหตุล่ะปรากฏว่ามีเหตุเยอะแยะไปหมด ประการแรกวิบากเป็นนามธรรม นั่นเรารู้ทีเดียว ว่าขึ้นชื่อนามว่านามธรรมแล้วก็ต้องมีอารมณ์สิ อารมณ์ก็เป็นเหตุอย่างหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นในบรรดาเหตุหลายอย่างนั้นเหตุอะไรล่ะ ที่สูงสุดคือเป็นประธาน ตอบว่ากรรม นะครับเพราะว่าวิบากเนี่ยเนื่องจากกรรมโดยตรง ถ้าเราไม่ได้ทำกรรมไว้ก่อนแล้วเราก็ นะแม้มีอารมณ์อยู่นะครับ วิบากก็ไม่เกิด นะ แม้มีปัจจัยอย่างอื่นอยู่พร้อมเพรียงเชียววิบากก็ไม่เกิด นะครับ และปัจจัยเหล่านั้นพอพร้อมเพรียงกันแล้วเป็นเหตุให้วิบากเกิดขึ้นก็เกี่ยวกับว่าเราทำกรรมเอาไว้ก่อน กรรมก็เลยได้ช่องได้โอกาสจะให้ผลคือให้วิบาก ทำวิบากให้เกิดได้ เป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นกรรมนั่นแหละ นะ ชื่อว่าเหตุสูงสุดในฐานะแห่งวิบากของตน นะครับแยกเป็นสองอย่างกุศลกรรมอกุศลกรรม อิทธารมณ์ชื่อว่าเหตุสูงสุดแห่งกุศลวิบาก ทีนี้วิบากนั้นมีอยู่สองพวกนะ คือกุศลวิบากกับอกุศลวิบาก นะถามว่าอะไรเป็นเหตุสูงสุดแห่งกุศลวิบากอะไรเป็นเหตุสูงสุดแห่งอกุศลวิบากจะชักกรรมมาอีกมันก็ไม่สมควรแล้ว นะไกลไปแล้ว นะ นะ รู้ได้ยังไงเวลานี้เป็นวิบากของกุศลกรรมรู้ได้ยังไงว่าเวลานี้เป็นวิบากของอกุศลกรรม ถ้าหากว่า กำลังมีวิบากเกิดขึ้นมีอย่างเดียวเท่านั้นนะเอาอารมณ์มาตัดสินนะครับ ถ้าหากว่าอารมณ์ที่รู้อยู่นั้นเป็นอิทธารมณ์น่าปรารถนาอ๋อนี่วิบากนี่กุศลวิบากแน่ นะ ถ้าอารมณ์นั้นเป็นอนิฏฐารมณ์ไม่น่าปรารถนาก็ชื่อว่า อกุศลวิบากไปวิบากที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอิทธารมณ์ชื่อว่าเหตุสูงสุดแห่งกุศลวิบากอนิฏฐารมณ์ชื่อว่าเหตุสูงสุดแห่งอกุศลวิบาก นะโยนิโสมนสิการชื่อว่าเหตุสูงสุดแห่งกุศล กุศลก็เป็นนามธรรมเช่นเดียวกับวิบาก ก็ต้องมีปัจจัยอื่นๆมีอารมณ์เป็นต้น แต่ว่าอารมณ์นั้นไม่ได้มาสร้างความเป็นกุศลให้สำเร็จ นะ นามธรรมที่เกิดขึ้นนี้ทำไมถึงความเป็นกุศลล่ะทำไมไม่เป็นอกุศล ทำไมไม่เป็นกิริยา ก็ตอบว่า เพราะว่ามีเหตุพิเศษที่เป็นของตนนั่นก็คือโยนิโสมนสิการ ถ้าเรามีโยนิโสมนสิการกุศลที่ยังไม่เกิด ก็ยังก็จะเกิดขึ้น นะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็จะยิ่งเจริญคือเป็นไปสืบต่อ ต่อไปอีกนะครับ หรือว่านามธรรมนั้นจะจิต คือจิตพร้อมทั้งเจตสิกธรรม ที่เกิดร่วมกันอยู่ถึงความเป็นกุศล ก็เพราะอาศัยโยนิโสมนสิการ การกระทำก็ไว้ในใจโดยถูกทางถูกอุบาย นะ และตรงกันข้ามอโยนิโสมนสิการก็ชื่อว่าเหตุสูงสุดแห่งอกุศลไป ความเป็นอกุศลเนื่องอยู่กับอโยนิโสมนสิการนะเป็นสำคัญ นะ การอ้างถึงเหตุในเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ท่านทั้งหลายพอรู้ว่าอะไรเป็นเหตุกับอะไรอย่างนี้แล้วนะครับก็ท่านอย่า ต้องพิจารณาไตร่ตรองเสียก่อนว่าควรจะอ้างเหตุอันนั้นเรื่อยไปไหม นะเช่นท่านเห็นว่าวิบากนี่แหละนะครับ มีกรรมเป็นมีส่วนสำคัญ นะ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงสุขถึงทุกข์ซึ่งท่านก็จะต้องอ้างกรรมเรื่อยไป นะอะไรก็กรรมอะไรก็กรรมนะกรรมไปหมดอย่างนี้นะครับเพราะถือว่ากรรมมีส่วนนะ บางทีอาจจะไม่สมควรก็ได้ ต้องดูวาระที่ควรจะอ้างที่ควรจะระบุที่ควรจะกล่าวถึงด้วย นะครับ ท่านเดิน ไม่ระวังเหม่อ ลอย นะ ถนนนั่นก็ขรุขระไปเดินสะดุดก้อนอิฐก้อนหิน แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่ามันกรรมของเราที่จริงทำมาครั้งไหนก็ไม่รู้ นะ แล้วก็ไม่คิดแก้ไขอะไรเดินต่อไปอีก นะครับคราวนี้ ตกท่อ นะเหม่อลอยอย่างนั้นกรรมอีกนะครับ จริงอยู่ไอ้ทุกขวิบากอะไรที่เกิดขึ้นมาจากกรรม แต่เวลานั้นควรจะอ้างกรรมไหมล่ะ นะ นะถ้าอ้างกรรมไปเรื่อยอย่างนี้ก็ไม่มีการปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ คนที่รู้จักกรรมดีจะไม่อ้างกรรมพร่ำเพรื่อหรอกนะครับ แต่คนที่ไม่รู้จักไม่ศึกษาให้ดีนะนะอ้างพร่ำเพรื่อ นะ เวลานั้นกรรมนั้นไม่เป็นประธานเสียแล้วอย่างอื่นเป็นประธาน นะอย่างอื่นนั่นคืออะไร นะครับความเป็นคนเหม่อลอยปลดปล่อยสติของตนนั่นแหละที่เป็นเหตุให้ ทุกขวิบากเช่นนี้ได้เกิดขึ้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ มีอยู่ทีนึงเขาถามว่า วิปัสสนาเนี่ย ละกิเลสอะไร นะ ก็มีคนตอบว่าละ โลภะ นะซึ่งตอบถูกนะ แต่ว่า พอเขาถูกย้อนถามมาว่าแล้วศีลสมาธิ ไม่มีส่วนละโลภะเลย เฉพาะวิปัสสนาปัญญาเท่านั้นแหละละโลภะคราวนี้ก็อึ้งไป นะครับควรตอบโดยประการอื่นซึ่งคำตอบนั้น มันเข้ากันสภาคะกันกับ กับอะไรนะกับคำถาม นะ ธรรมที่อ้างถึงคือกิเลสที่ถูกละมันเข้ากันเข้าสภาคะกันกับธรรมผู้เป็นที่เป็นผู้ผู้ละคือวิปัสสนาปัญญา นะ พูดง่ายๆว่าแมทช์กันนั่นแหละนะครับนั่นมันควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นควร คำตอบควรจะเป็นอย่างนี้คือ วิปัสสนาปัญญา ละอนุสัยกิเลสควรจะพูดอย่างนี้นะครับไม่ใช่ไปไปแจกจำประเภทกิเลสเป็นโลภะโทสะอะไรเพราะท่าน พูดไว้แล้วว่านะศีลน่ะเป็นไปเพื่อละวีติกมกิเลส สมาธิเป็นไปเพื่อละปริยฏฐานกิเลส นะและปัญญาคือวิปัสสนาปัญญานี้เป็นไปเพื่อละอนุสัยกิเลส เพราะฉะนั้นคำตอบก็ให้มันเข้ากันได้กับคำถามนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ทำให้เราเข้าใจพระศาสนาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ภวังค์ที่ดับไปก่อนหน้าอาวัชนะทั้งสองทั้งปัญจทวาราวัชนะทั้งมโนทวาราวัชนะนะครับ นั่นก็เป็นเหตุสูงสุดแห่งกิริยา นะกิริยาก็อาวัชนะสองทั้งสองนั่นแหละถ้าหากว่าภวังค์ไม่ดับไปเสียก่อน นะครับอาวัชนะทั้งสองนี้ก็ไม่เกิดขึ้น คือภวังค์เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปพอจะขึ้นวิถีใช่ไหมครับ นะ ดับไปครั้งสุดท้ายคราวนี้ อาก็เกิดอาวัชนะจิตก่อน ปัญจทวาราวัชนะปรารภ รูปารมณ์ที่มาถึงคลองจักษุเป็นเหตุให้เราเห็นภาพคือรูปารมณ์นั้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าภวังค์ไม่ดับไปซะก่อน ปัญจทวาราวัชนะนี้ก็ยังไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นภวังค์ที่ดับไปก่อนหน้านั่นแหละเป็นปัจจัยให้เกิดปัญจทวาราวัชนะ ส่วนวิถีทางมโนวารมโนทวารไม่มีการ ไม่มีความเป็นไปเกี่ยวกับว่าอารมณ์มากระทบประสาท ภวังค์นะเกิดไหวตัวขึ้นและขาดสายไป มโนทวาราวัชนะก็ได้โอกาสเกิดขึ้นปรารภอารมณ์และยังวิถีจิตให้เป็นไป นะครับ เพราะฉะนั้นก็ภวังค์ที่ดับไปก่อนหน้าอยู่ดีที่เป็นเหตุให้เกิดมโนทวาราวัชนะอันเป็นผู้เริ่มต้นวิถีจิตทางมโนทวาร นะเรื่องนี้ท่านจะทั้งหลายจะเข้าใจดีอีกทีเมื่อได้เรียนไปถึงปริเฉทที่สี่นะครับ ก็ไม่นานนักหนาก็จะถึงแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขยันหายใจเข้าไว้ นะเวลาหายใจก็ให้มันลึกๆเป็นพิเศษออกมาอย่างนี้นะ ทีนี้สันดานมันยังมีอีกนะกิริยาของพระอรหันต์ นะกิริยาของคนทั้งหลายทั่วไปรวมทั้งพระอรหันต์ด้วย นะมีสองดวงคือปัญจทวาราวัจนะกับมโนทวาราวัจนะ กิริยาจิตเนี่ยมียี่สิบดวงเราเรียนแล้วในปริเฉทที่หนึ่งที่เหลืออีกสิบแปดดวงเป็นของพระอรหันต์เท่านั้นนะครับ สำหรับสิบแปดดวงนั้นนะครับ นะ สำเร็จจากสันดานที่ปราศจากอนุสัย สันดานก็คือความสืบต่อของจิตนั่นแหละนะที่สำรอกอนุสัยกิเลสได้หมดแล้ว ไม่เหลือติดอยู่เลยแม้แต่สักอย่างเดียวนะครับ ถ้าหากว่าจิตสันดานเป็นอย่างนี้พอขึ้นวิถีนะครับเมื่อก่อนเคยเป็นกุศลก็กลายเป็นกิริยาไป นะ เพราะฉะนั้นสันดานที่ปราศจากอนุสัยนั่นเองเป็นเหตุแห่งสูงสุดแห่งกิริยาจิตทั้งหลายที่เป็นของพระอรหันต์ เช่น หสิตุปาทะ มหากิริยาแปดดวงนั้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี้ชื่อว่าอุดมเหตุแปลว่าเหตุสูงสุด เหตุสูงสุดคือเป็นประธานแห่งบรรดาเหตุทั้งหลายที่ยังผลธรรมนั้นๆให้บังเกิดนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเหตุทำผลให้บังเกิดนะครับ ท่านจะเรียกรวมกันนะ จะเป็นอุดมเหตุหรือไม่เป็นอุดมเหตุประการใดแต่เรียกรวมกันได้ว่าการณเหตุ นะครับแปลว่าเหตุสร้างผล เพราะว่าเหตุบางอย่างไม่ได้สร้างผลนะ นะครับ ไม่ได้สร้าง อย่างในอริยสัจสี่นะครับทุกข์เป็นเหตุ มีสมุทัยเอ้ยทุกข์เป็นผลมีสมุทัยเป็นเหตุ นะครับสมุทัยคือตัณหาเนี่ยเป็นเหตุสร้างทุกข์การณเหตุนะ นิโรธเป็นผล มีมรรคเป็นเหตุไม่เหมือนกันแล้ว เพราะนิโรธคือนิพพานเป็นอสังขตธรรม นะไม่มีเหตุอะไรอะไรมาสร้างพระนิพพานให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่ามีมรรคเป็นเหตุคือสัมปาปกเหตุ แปลว่าเหตุบรรลุ นะครับเหตุบรรลุไม่ใช่เหตุสร้าง นะเช่น <coughs> อุปมานะครับยกอุปมา เราอาศัยรถ ด่วนขบวนสายเหนือไปเชียงใหม่นะครับ <coughs> การอาศัย รถด่วนสายเหนือไปเนี่ยนับว่าเป็นเหตุ นะเหตุอะไรเหตุให้ถึงเมืองเชียงใหม่ ไม่ใช่ไปสร้างเมืองเชียงใหม่ นี่ก็เหมือนกันอาศัยพระอริยมรรค นะครับบรรลุ ถึงพระนิพพาน นะครับ ก็นับว่าเป็นเหตุคือเหตุให้บรรลุพระนิพพานก็เรียกว่าสัมปาปกเหตุอย่างนี้เป็นต้น เกี่ยวกับคำว่าเหตุนั่นนะครับยกมาพูดแล้วผมว่า ถ้าเอากันละเอียดกันจริงๆนะประมาณ สามชั่วโมงความหมายเกี่ยวกับเหตุอย่างเดียว นะครับเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นเหตุวาที เป็นผู้ มีปกติตรัสถึงเหตุ ทีนี้เหตุนะมันมีอะไรกันต่างๆมากมายนะครับ <coughs> มีแง่มีมุมอย่างนั้นอย่างนี้มีเหตุไกลมีเหตุใกล้อะไรต่ออะไรอีกมีเหตุพิเศษ นะที่ ที่เป็นของเฉพาะทำนั้นๆและเหตุที่เป็นสาธารณะอะไรต่ออะไรอีกนะครับเยอะแยะมากมาย ที่ท่านยกมาเป็นหมวด นะในที่นี้ก็ส่วนหนึ่งที่ ที่ท่านเห็นว่าเพียงพอจะชี้ท่านทั้งหลาย นะเห็น แง่นี้ว่า คำว่าเหตุ ในคำว่าเหตุอเหตุกจิตสเหตุกจิตนั้นเป็นอย่างไรเท่านั้นเอง เหตุที่มาอย่างนี้ว่าสังขารทั้งหลายมีอวิชชานี่แหละเองแหละเป็นเหตุมีอวิชชานี่เองแหละเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นอวิชชาจึงเป็นสาธารณเหตุย่อมแผ่ความเป็นปัจจัยแก่สังขารทั้งหลายเป็นต้นชื่อว่าสาธารณเหตุสังขารในที่นี้นะครับก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ากรรมดีกรรมชั่ว นะย่อที่สุดนะครับ ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารนะครับพูดเสียใหม่ว่ากรรมดีกรรมชั่วเพื่อให้ฟังเข้าใจง่ายในที่นี้นะ อย่าเข้าใจว่าอวิชชานะนะครับจะเป็นปัจจัยเฉพาะกรรมชั่วเท่านั้นนะกรรมดีก็ มีอวิชชาเป็นปัจจัยได้ นะ อวิชชาคืออะไร ก็คือความไม่รู้อริยสัจ ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับทำกรรมชั่วการทำกรรมชั่ว นะแน่นอน ว่าจะว่าเป็นเพราะว่าผู้นั้นถูกอวิชชาครอบงำไม่รู้เลยว่าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นไปเพื่อทุกข์จึงไปทำ แต่แม้กรรมดีนะครับก็สำเร็จมาจากอวิชชา นะครับ ท่านทั้งหลายลองถามคนเฒ่าคนแก่ที่ตื่นแต่เช้าคอยใส่บาตรถามว่าใส่บาตรทำไมก็จะได้คำตอบว่า นะ ชาตินี้จน นะ ไม่มีโอกาสจะร่ำจะรวยลืมตาอ้าปากอะไรกับเขานะก็ขอพระท่านบอกว่า ทำบุญเอาไว้ไม่ดีชาติที่แล้ว ไม่เอาแล้วเข็ดแล้วต่อไปนี้ จะทำบุญเอาไว้เผื่อว่าเกิดชาติหน้าจะได้ไม่ตกอับอย่างนี้อีก นะก็หวังนะครับ หวังความมั่งคั่งร่ำรวยใน ภพหน้าชาติหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรหวังเลยของพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องเกิดอีกเกิดอีกก็ต้องแก่อีกเจ็บอีกตายอีก นะ ประสบสังขาร ทุกข์ไม่ใช่น้อยต่อไปอีก นะเพราะฉะนั้นไอ้บุญที่ทำนะเอาก็จริงๆอะประมวลมาซึ่งทุกข์เท่านั้นเองเป็นเหตุให้เราต้องเกิดอีก นะครับ เห็นไหมครับทำกุศลแท้ๆก็มาจากอวิชชา นะ <coughs> ไม่รู้ ว่า จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็เถอะเอาก็จริงจริงก็คือได้ขันธ์ห้าที่เป็นทุกข์มาเท่านั้น นะครับ บางคนว่าไม่เอาหรอกนะครับสมมนุษย์สมบัตินะต่ำต้อยไปอยากเกิดเป็นเทวดาก็ทำบุญไว้รักษาศีล นะครับยิ่งกว่าให้ทานศีลรักษาศีลแต่เพื่อ ประโยชน์แก่การเข้าถึง โลกสวรรค์นะครับ เกิดเป็นเทวดาและได้อะไรมา ก็ได้ขันธ์ห้า นะซึ่งเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ แล้วก็ ต้องตายไปในที่สุดเป็นธรรมดาอีกนั่นเอง ไม่เห็นว่าไปได้อะไรที่มันเป็นสาระมาเพราะฉะนั้น ความคิด ในอันทำบุญเพื่อเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี้จึงจัดว่าเป็นความคิดของคนที่ถูกอวิชชาครอบงำ ก็สำเร็จมาจากอวิชชาอีก นะครับทีนี้มีอยู่อย่างนะ นะ ที่เป็นกุศลพิเศษว่างั้นแต่ เราไปเข้ากรรมฐาน เจริญวิปัสสนาเพื่อประโยชน์แก่การกำจัดอวิชชา เราเห็นว่าถูกตราบใดที่ยังถูกอวิชชาครอบงำอยู่ ตัณหาก็จะยังกำเริบแก่เราตัณหานั้นก็สร้างทุกข์ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏไม่รู้จักจบ นะเกิดความสลดใจนะครับ <coughs> ในบทบาทของอวิชชา จึงปรารภปฏิปทาอะไรสักอย่างที่เป็นเครื่องสร้างแสงสว่างกำจัดความมืดคืออวิชชา เรียนมาฟังมาท่านก็บอกว่าเจริญวิปัสสนากำหนดนามรูปนี้เองนะครับ โอ้ได้ที่พึ่งว่างั้น <coughs> ได้โอกาสก็ไปปฏิบัติอย่างนี้ กุศลที่เกิดขึ้นมากมายในระหว่างการปฏิบัติเพื่อกำจัดอวิชชานั้น นะ เป็นกุศลที่เป็นเป็นเป็นกรรมที่มีอวิชชาเป็นปัจจัยไหม อ้าวเงียบอย่างกับอยู่ป่าช้าเลย <laughs> นะ นะครับ มาจากอวิชชาแม่กุศลของคนเจริญวิปัสสนา อ่าคุณคุณอภิศักดิ์เห็น <coughs> เหมือนคุณองค์อาจพยักหน้าว่ามาจากอวิชชามามาจากอวิชชายังไงคุณองค์อาจครับ นั่นนะสินี่นี่ในคำตอบอย่างนี้ถูกต้องที่สุด นะเพราะเขาเห็นว่าเขามีอวิชชาเขาจึงปฏิบัติเพื่อละอวิชชา จะว่าไม่มีอวิชชาเป็นปัจจัยได้ยังไง พระอรหันต์ท่านมีความคิดจะปฏิบัติเพื่อละอวิชชาไหม ไม่มีเพราะอะไร เพราะท่านไม่มีอวิชชาแล้ว นะครับคนที่ยังไปปฏิบัติอยู่ก็คือคนที่มีอวิชชา และเล็งเห็นโทษของอวิชชาจึงปฏิบัติเพื่อละอวิชชาเพราะฉะนั้นก็อวิชชาก็เป็นปัจจัย นะครับแต่เป็นปัจจัยอีกอาการหนึ่งนะครับ สำหรับคนมี ปัญญานะรู้จักจะพิจารณาเห็นโทษก็เท่านั้นเองนะครับแต่ก็มีอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นแหละ นะครับ เหมือนกับว่าเรามีสิ่ง ที่เป็นโทษอยู่ในครอบครอง นะ เช่น เราไปหลงเลี้ยงงูนึกว่ามันไม่พีไม่มีพิษแต่คนที่เขารู้ก็บอกว่ามันงูพิษนะ นะเราก็มีความคิดจะปล่อย นะครับ ถ้าเราไม่มีงูพิษแล้วเรามีความคิดจะปล่อยงูพิษไหม ไม่ไม่มีสิกับความนี้ก็ไม่เกิดเพราะมันไม่มีปัจจัยอะไร แต่ว่า พอรู้ว่าเป็นงูพิษเอาก็เกิดความคิดจะปล่อยขึ้นมาฉันใดฉันนั้น พอรู้ว่าอวิชชาเป็นของมีโทษเท่านั้นแหละจึงปรารภอัก ปรารภกุศลเพื่อละอวิชชา กุศลนั้นเป็นกุศลที่ประเสริฐยังไงก็มีอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นปัจจัยนั่นแหละนะครับต้องเข้าใจซะหน่อยนะ <coughs> มันลึกซึ้งอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเข้าใจอยู่ก็ได้ โดยเหตุนี้ถ้าหากว่าท่านเรียนไปถึงปริเฉทแปดนะครับถึงวาระนั้นไม่ทราบว่าจะยังเหลืออยู่อีกสักกี่ท่านนะครับ <coughs> ปริเฉทแปดมีการเรียนปัจจัยยี่สิบสี่ นะ พอไปเรียนปัจจัยยี่สิบสี่แล้วท่านแสดงถึงอาการที่ผลธรรมนี้เกิดขึ้นจากปัจจัย นะสิ่งนี้เป็นปัจจัยแก่ สิ่งนี้โดย กี่อาการ นะครับ อาการที่เป็นปัจจัยมีตั้งยี่สิบสี่อ่าเป็นอย่างนี้นะครับนั่นแหละแล้วเราจะเข้าใจเลยว่าเออ อย่างนี้ ก็นับว่าเป็นปัจจัยอยู่เหมือนกันนะ นะครับ อย่างอวิชชาเป็นปัจจัยแก่กุศลทั้งหลายรวมทั้งวิปัสสนาเนี่ยอวิชชานี่ไม่ได้มาเกิดร่วมกับ กุศลหรอกนะเพราะว่าอวิชชาเป็นอกุศล จะมาเกิดร่วมกับกุศลได้ยังไง นะแต่ก็เป็นปัจจัย เขาเรียกว่าปกติ อุปนิสัยปัจจัยเป็นอุปนิสัยนะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดร่วมกันนะครับอวิชชาจะเกิดร่วมกันกับ อกุศลนะครับ ถ้าจะเกิดร่วมกันก็ต้องเกิดร่วมกันกับอกุศล เพราะฉะนั้นอกุศลกรรมนั่นแหละสามารถจะมีอวิชชามาเกิดร่วมได้ ถ้าเกิดร่วมกันได้เขาก็เรียกว่าเป็นสหชาตปัจจัยไป นะอย่างนี้เป็นต้นเป็นเรื่องรายละเอียดนะสหชาตะแปลว่าเกิดพร้อมกันเกิดร่วมกันนะครับ <coughs> ตก